เป็น preview งบ สี่ คิว สองห้า งวดของตัว AEON เนี่ยจะปิดแปลกๆนิดนึงก็ สี่ คิว สองห้า เนี่ยจะเป็นในรอบธันวา สองสี่ มกรา สองห้า แล้วก็กุมภา สองห้า โดยรวมเรามอง
ครับ
slightly negative หลักๆเลยเนี่ยไม่มีกำไรจากการขายหนี้ เอ็น พี แอล เข้ามาค่ะคุณอาทิตย์ ซึ่งมันก็เลยทำให้ สี่ คิว สองห้า ที่เราคาดไว้กำไรเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้าน ลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตัวกดดันหลักๆมาจากขาของตัวต้นทุนทางการเงินที่มันเพิ่มขึ้น มาจากในเรื่องของตัวปีที่แล้วที่มันเป็น period เดียวกันเนี่ย AEON เขาได้ one time ในเรื่องของตัวการปรับ Day Past Due เข้ามา แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยคือไตรมาสที่แล้วเขามีกำไรพิเศษจากการขายเงินลงทุนที่พม่าเข้ามา
ครับ
ซึ่งซึ่งมันก็เลยอันนี้นะคะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ อ่าเป็นตัวกดดันในฝั่งของตัวกำไร ถามว่าแล้วเรามองยังไงในฝั่งของตัว AEON จะเอายังไงต่อดี ก็ถึงแม้ว่ากำไรในช่วง สี่ คิว นะคะมันค่อนข้างอ่อนแอ แต่เรายังคงคำแนะนำ buy ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่เรามองแบบนั้นเนี่ยก็สี่ประเด็นหลักๆ อย่างแรกเลยในฝั่งของตัวคุณภาพสินทรัพย์นะคะ เห็นเชิงบวกตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วแล้ว เรามองว่าอันเนี้ยเป็นเทรนด์ที่มันค่อนข้างโอเค พอหลังจากนี้นะคะ เรามองว่าโอกาสที่เขาจะ เร่งในฝั่งของตัวการเพิ่มในสินเชื่อในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้ เพราะว่าคุม เอ็น พี แอล ได้ อย่างที่สองเนี่ยในฝั่งของตัวสำรอง
อืม
หรือว่าสำรองพิเศษที่เราเรียกกันว่า management overlay เนี่ยเขายังมีอยู่คร่าวๆเนี่ยประมาณ ห้าร้อย ล้าน ก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตสามารถใช้สำรองพิเศษได้ แต่สำรองพิเศษของเขามีสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือการแบบเพิ่ม minimum payment กับส่วนที่สองคือในฝั่งของตัวสำรองเพื่อน้ำท่วมในอดีต
ครับ
แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง และอย่างสุดท้ายคือมาตรการที่ทางแบงก์ชาติออกมา
อืม
เราก็เชื่อว่าน่าจะช่วยลดการตกชั้นของตัวลูกหนี้ได้ค่ะคุณอาทิตย์
ครับผม เอ๊ะถ้ามองแบบนี้เนี่ยเทรนด์ของผลประกอบการเนี่ยมันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยังครับคุณจูนหรือว่ามันอาจจะนิ่งๆทรงตัวแบบนี้ไปอีกสักหนึ่งสองไตรมาสนะครับ
ก็เบื้องต้นน่ะนะคะ ด้วยความที่ว่า อ่าช่วงปีที่ผ่านมาของตัว AEON เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาเผชิญปัญหากับ เอ็น พี แอล ค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ clean up ไปได้เยอะแล้ว ปี สองหก ขอให้มันเป็นภาพปีไปอะนะคะ เรามองว่าน่าจะกลับมาเติบโตได้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year เลย ซึ่งในเรื่องของตัวการขายหนี้อะค่ะ
อืม
คุณอาทิตย์เขามีการขายทุกปี แต่ว่ามันจะเข้าใน
ครับ
period ไหนเนี่ยมันคืออีกอีกเรื่องนึงอะนะคะ ถึงแม้ว่าไตรมาสนี้ไม่มีขายหนี้ แต่ก้อนหนี้นั้นไม่หายนะคะ ก้อนหนี้นั้นคือเขาสามารถทำได้สองอย่าง
ครับ
อย่างแรกเลยคือตามเอง ซึ่งปกติตามเองอะค่ะ
อืม
มันจะได้ margin คร่าวๆเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมากกว่าการขายหนี้อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สมมติเขาไม่ตามเอง
ครับ
เขามองว่าสถานการณ์ไม่ดีขายหนี้ไป ก้อนนั้นนะคะมันก็ยังมาตกในช่วงปีสองหกเราก็เลยแค่มองว่ามันอาจจะมีแค่ lag time เฉยๆในในในเรื่องของตัวการขายหนี้นะคะถามว่าแล้ว
อืม
มันมันมันจะเป็นยังไงในช่วงเหมือนกับว่าอ่า short term short term เนี่ยเบื้องต้นเรามองว่าเอ่อโอกาสที่จะเห็นการกลับมาเติบโตเนี่ย มีค่อนข้างสูงค่ะหลักๆให้น้ำหนักเรื่องของตัวสำรองที่มันลดลงค่ะ
อืมครับผมชัดเจนครับคุณจูนครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อให้ราคาเหมาะสมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับก็ยังมี upside จากตรงนี้เยอะพอสมควรนะเพราะตอนนี้ราคาอยู่ หนึ่งร้อยสองบาทห้าสตางค์นะครับขอบพระคุณมากๆครับคุณจูนครับ